ก่อนนอน นิทานหลอน
บ้านพักตากอากาศริมเขา สายลมปลายคืน คือจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง บ้านไม้หลังใหญ่กลางหุบเขาที่เคยคึกคักด้วยแขกมากมายในอดีต บัดนี้กลับถูกทิ้งร้าง เหลือเพียงคุณตาเจ้าของบ้านกับหลานสาววัยมัธยมที่เพิ่งย้ายมาอยู่ด้วย ใครบางคนบอกว่า ห้องเบอร์ 6ไม่เคยเงียบเลย แม้จะไม่มีใครเข้าพัก ตา หนูขอพักห้องเบอร์ 6 ได้ไหมคะ วิวดีออก หนูอยากถ่ายคลิปลง TikTok
ไม่ ห้องนั้นห้ามเข้าเด็ดขาด
โห ทำไมอะคะ หนูโตแล้วนะ ไม่ใช่เด็กๆแล้วซะหน่อย
แก้ม ฟังตานะ ห้องนั้นเคยมีแขกคนสุดท้ายที่ไม่มีวันได้ออกมาอีกเลย
ตาจะหลอกหนูเล่นใช่ไหมเนี่ย เอาไว้นอนคืนนี้จะพิสูจน์เองเลย
แก้ม มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ หลายคนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ตอนตี 3ทุกคืน
แม้ตาจะห้ามยังไง แก้มก็ยังคงเดินขึ้นบันไดไม้ ขึ้นไปยังชั้น2ห้องเบอร์ 6 อยู่ริมสุดของโถงทางเดิน ลูกบิดประตูเก่าฝืดจนเธอต้องออกแรงถึงจะเปิดเข้าไปได้ ในห้องมีเพียงเตียงไม้ กลิ่นอับของผ้าม่านเก่า และกระจกเงาบานใหญ่ที่ตั้งอยู่มุมห้อง คืนนั้นฝนตก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่ในห้องที่ลือกันว่าผีดุที่สุดในจังหวัด แอบมานอนดูสิว่าจะเจอผีไหมนะ เสียงอะไรอะ ออกไปที่นี่ไม่ต้อนรับใคร ใครพูด ฉันยังไม่ได้ออกไปจากที่นี่เลย คลิปของแก้มถูกอัปโหลดขึ้น TikTok ติดแฮชแท็กว่า #ห้องเบอร์ 6 ภายใน 10 นาทีมียอดวิวเกินหมื่น แต่สิ่งที่ทุกคนสังเกตเหมือนกันคือ ในตอนท้ายของคลิป กล้องหันเบี้ยวไปที่กระจก แล้วเสียงร้องกรีดสุดหลอนก็ดังขึ้น ก่อนคลิปจะตัดไปอย่างรวดเร็ว คืนต่อมา แก้มหายตัวไป
ตาเตือนแล้วใช่ไหม ว่าห้องนั้นไม่เคยว่างเลย
หนึ่งอาทิตย์หลังจากแก้ม หลานสาววัยมัธยมของคุณตา หายตัวไปโดยไร้ร่องรอย ตำรวจท้องถิ่นยังหาคำอธิบายไม่ได้ มีเพียงคลิป TikTok ที่เธอถ่ายไว้ก่อนหายไป ซึ่งกลายเป็นคลิปไวรัล มีคนมากมายมาแสดงความคิดเห็นว่า ในกระจกตอนท้ายคลิปนั้น มีใบหน้าอีกคน ชายคนหนึ่งเห็นคลิปนั้นแล้วรีบเดินทางกลับมายังบ้านพักที่เขาเคยรู้จักสมัยเด็ก ชายผู้นั้นชื่อว่า ปุ่น
เป็นไปไม่ได้ นี่มันห้องเบอร์ 6 จริง ๆ แล้วผู้หญิงคนนั้นในกระจกคือ
ปุณเหรอ โตเป็นหนุ่มแล้วสินะ ไม่คิดว่าจะกลับมาอีก
ตาครับ ผมเห็นคลิปของหลานตา แล้ว ในนั้นผมเห็นพี่ไอรีน
ไม่ใช่แค่ตาคนเดียวหรอกที่เคยเห็นเธอ
ไอรีน คือแขกคนสุดท้ายของห้องเบอร์ 6 เธอเป็นนักเปียโนสาวที่มาพักเมื่อ 10 ปีก่อน และไม่เคยออกจากห้องนั้นอีกเลย คืนนั้น เธอถูกพบเป็นศพอยู่หน้ากระจกบานเดียวกันนั้น ด้วยรอยกรีดลึกที่ข้อมือทั้งสองข้าง
ตอนเด็กๆ ผมเคยได้ยินเสียงเปียโนจากห้องเบอร์ 6 ถึงแม้ว่าจะไม่มีแขกพัก พี่ไอรีนชอบเล่นเพลงนั้น
เพลง Moonlight Sonata ใช่ไหม
ผมยังจำได้เลย เสียงนั้นมันยังติดอยู่ในหัวผมจนถึงทุกวันนี้
คืนนั้น ปุณขออนุญาตคุณตาเข้าไปในห้องเบอร์ 6 อีกครั้งหนึ่ง แม้จะถูกห้ามด้วยเหตุผลเดียวกับที่แก้มเคยได้ยิน แต่ปุ่นก็ยืนกราน
พี่ไอรีน ถ้าพี่ยังอยู่ที่นี่ ได้โปรด บอกผมทีว่าเกิดอะไรขึ้น
ปุณเธอกลับมาแล้วเหรอ
พี่ต้องการอะไร
ช่วยฉัน ช่วยเด็กคนนั้นด้วย เธอกำลังถูกมันพาไป
ใครคือมัน
เสียงกรีดนั่น มันจะพาเธอไปเหมือนที่พาฉันไป เธอยังมีโอกาสรอด ถ้าเธอยอมแลก
ยอมแลกยังติดอยู่ในหัวของปุณแม้เสียงจะเงียบไปแล้ว แต่กระจกบานนั้นกลับเผยภาพแปลกประหลาด เป็นภาพของแก้มที่ถูกมัดนั่งอยู่ในห้องมืดๆ ท่ามกลางเสียงเปียโนหลอนๆ ดังจากที่ไหนสักแห่ง
ปุ่นรีบออกมาเถอะ ห้องนั้นมันไม่ใช่ที่ของคนเป็นแล้ว ถ้านี่คือทางเดียว ผมจะยอมแลกทุกอย่าง
ทันใดนั้นเอง กระจกสั่นสะเทือน แสงสีขาวจ้า พุ่งออกมาจากบานกระจก ปุ่นถูกดูดเข้าไป แล้วเสียงกรีดร้องของหญิงสาวก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงกรีดร้องดังลั่น ก่อนที่ปุ่นจะล้มลงหมดสติ ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องเบอร์ 6 ห้องเดียวกับเมื่อครู่ แต่มันเปลี่ยนไป ทุกอย่างดูซีดจาง เหมือนโลกที่ไร้สี ต้นไม้ด้านนอกหยุดเคลื่อนไหว แสงแดดไม่มี แม้แต่เสียงนกร้องก็เงียบ นี่คืออีกฝั่งของกระจก
ที่นี่ไม่ใช่โลกของคนเป็นแน่ๆ พี่ไอรีน แก้ม มีใครอยู่ไหม
ช่วยด้วย เสียงนั้นดังมาจากใต้เตียง ปุ่นรีบก้มลง และพบ แก้มกำลังนั่งกอดเข่าอยู่ในเงามืด ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยน้ำตา
แก้ม เธอปลอดภัยใช่ไหม มานี่เร็ว
พี่ปุณ พี่เข้ามาได้ยังไง พวกเขาบอกว่าพี่ตายแล้ว
ไม่ พี่ยังไม่ตาย แต่มาเพื่อพาเธอออกไป
ไม่มีใครออกจากที่นี่ได้หรอก มันจับไว้หมด ทันใดนั้น ทั้งห้องเริ่มเย็นจัด อุณหภูมิร่วงต่ำจนลมหายใจกลายเป็นไอ เสียงเปียโนดังแว่วขึ้นช้าช้าๆ เป็นท่อนที่ปุ่นรู้จักดี Moonlight Sonata เพลงของไอรีน
ทำไมถึงกลับมา เจ้าทิ้งเธอไปแล้ว
ใคร ออกมาสิ
ข้าคือเสียงกรีด คือรอยแผล คือความเจ็บที่ไม่มีใครได้ยิน ข้าคือสิ่งที่เธอทิ้งไว้
ร่างนั้นค่อยๆเปลี่ยนรูปร่าง เป็นหญิงสาวในชุดเดรสสีขาว ใช่ ไอรีน แต่ดวงตาของเธอ แดงฉาน น้ำตาไหลเป็นสีดำสนิท
พี่ไอรีน
ทำไมตอนนั้นเธอไม่กลับมาหาฉัน ตอนที่ฉันต้องการใครสักคนที่สุด
พี่ฆ่าตัวตายเพราะผมเหรอ
ไม่ ฉันไม่ฆ่ากลัวตาย มันฆ่าฉันแล้วกักฉันไว้ที่นี่ มันใช้ฉันเป็นกับดัก
แก้มเริ่มสะอื้นแรงขึ้น ราวกับกำลังถูกบางอย่างบีบรัด ความมืดแผ่กระจายรอบตัวเธอ มันไม่ได้ต้องการแค่ขังไอรีน แต่มันต้องการร่างใหม่เพื่อออกไปข้างนอก
พี่ไอรีน ถ้าเธอยังเหลือความเป็นมนุษย์ ช่วยฉันพาแก้มออกไป
ฉันอยากไปต่อ แต่ไม่มีใครให้จับมือไว้เลย
ฉันจะจับมือพี่ไว้ ไม่ว่าจะในหรือนอกกระจก
น้ำตาของไอรีนเปลี่ยนเป็นหยดสีใส ดวงตากลับมามีประกายอีกครั้ง เสียงเปียโนหยุด เงามืดสลาย และแก้มล้มลงหมดสติ แต่ลมหายใจกลับมา
ขอบใจนะปุณ ฉันไปได้แล้ว และเธอก็ด้วย
แสงสีขาวจ้าอีกครั้ง ปุณหลับตาลง เมื่อเขาลืมตาอีกที เขากลับมาอยู่ในห้องเบอร์ 6อีกครั้งกับแก้มที่ฟื้นแล้ว แต่ว่าเขากลับไม่เห็นเงาตัวเองในกระจกอีกเลย หลังจากปุ่นช่วยแก้มออกมาจากโลกหลังบานกระจก ทุกอย่างดูเงียบสงบอีกครั้ง แต่กระจกในห้องเบอร์ 6กลับไม่สะท้อนเงาของเขาอีก มันเป็นคำเตือนว่า สิ่งที่เขาแลกไปนั้นยังไม่จบ ปุ่นยังคงมีชีวิต มีลมหายใจ แต่ภายในลึกๆ เขารู้ดีว่า บางส่วนของเขาได้หลุดหายไปแล้ว พี่ปุณมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ
เราอยู่ในอีกด้านหนึ่งของโลก ด้านที่เสียงเกรียดพาเราไป พี่ไปดึงพี่ไอรินกลับมา แต่เธอก็จากไปแล้วจริง
หนูจำได้แค่ว่า หนูถูกดึงเข้าไปในกระจก แล้วหลังจากนั้นมืดไปหมดเลย แม้ทุกอย่างจะดูจบลงไปแล้ว แต่ในคืนนั้น ขณะทั้งสองพักอยู่ชั้นล่างของบ้าน เสียงขูดกระจก แผ่วเบา ก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง
ๆ เสียงกรีด
มันยังตามมาเหรอพี่
ไม่ใช่มัน แต่เป็นเราที่ยังอยู่ในโลกของมัน
ในฝันคืนนั้น ปุณเห็นบานกระจกบานใหญ่ตั้งอยู่กลางป่าทึบ ในกระจกมีร่างของเขาเอง ถูกผูกด้วยเถาวัลย์สีดำสนิท และเสียงกระซิบจากด้านใน พูดซ้ำๆหนึ่งชีวิต เพื่อหนึ่งชีวิต การแลกเปลี่ยนยังไม่สมบูรณ์
เจ้าช่วยเธอ แต่ยังไม่จ่ายค่าตอบแทน
ฉันยอมแลกแล้ว ฉันให้ไปแล้ว พาฉันมาแทน
ยังไม่พอ เจ้าต้องเลือกว่าจะอยู่หรือลบความจำทั้งหมด แล้วปล่อยให้เธอกลับไปใช้ชีวิตโดยไม่มีเจ้าอยู่ในนั้นอีกเลย
เช้าวันรุ่งขึ้น ปุณตื่นขึ้นมาพร้อมเลือดไหลออกจากหูทั้งสองข้าง แต่เขาไม่รู้สึกเจ็บ กลับรู้สึกว่างเปล่า พี่ปุณหูพี่เลือดออก หนูจะพาไปโรงพยาบาลนะ
ไม่ต้องหรอก พี่รู้แล้วว่าต้องทำยังไง
ไม่ หนูไม่ยอมให้พี่ไปไหนอีกแล้วนะ พี่ช่วยหนูไว้ หนูจะไม่ทิ้งพี่ ปุณตัดสินใจครั้งสุดท้าย เขาขอให้แก้มพาเขาไปที่กระจกในห้องเบอร์ 6อีกครั้ง
ถ้าเธอลืมพี่ เธอจะปลอดภัย จะได้ไม่ต้องมีอะไรตามมาอีกแล้ว
ไม่ พี่ไม่ต้องทำแบบนี้ หนูไม่กลัว ไม่อยากลืม
บางทีการจากลาไม่ใช่เรื่องน่ากลัว น่ากลัวกว่า คือการปล่อยให้คนที่เรารัก ต้องเจ็บเพราะเราตลอดไป
ปุณพูดจบ เขาเดินเข้าไปยืนตรงหน้ากระจก เงาในกระจก เผยร่างของเขาเอง ยิ้มเศร้าๆ ก่อนที่เขาจะหายวับไปในแสงสีขาว พี่ปุณอย่าไป ได้โปรด แกมหมดสติหน้ากระจก เมื่อเธอตื่นขึ้นอีกครั้ง เธอจำไม่ได้ว่าขึ้นไปทำไม จำไม่ได้ว่าห้องเบอร์ 6คืออะไร และที่สำคัญ เธอจำชื่อปุ่นไม่ได้เลย ในความทรงจำของเธอ ไม่มีใครชื่อนั้นอีกต่อไปแล้ว หลายเดือนผ่านไปหลังเหตุการณ์ในห้องเบอร์ 6 บ้านพักสายลมปลายคืน ถูกขายให้กับคนต่างถิ่น คุณตายย้ายออกจากบ้านไปอยู่บ้านลูกสาวที่กรุงเทพ ห้องเบอร์ 6 ถูกปิดตายอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีใครได้ยินเสียงกรีดร้องอีกเลย ยกเว้นเพียงคนเดียว ฝันอีกแล้ว เพลงเดิมทุกคืน เสียงเปียโนในฝันมันเศร้ามาก แต่ก็อบอุ่นแปลกๆ เพลงอะไรงั้นหรอ ไม่รู้สิ เหมือนเคยฟังมาตั้งแต่เด็ก แต่ก็นึกไม่ออกว่าเคยฟังจากไหน ทุกค่ำคืน แก้มจะฝันถึงห้องมืดๆที่มีเปียโนหลังหนึ่ง มีชายคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น แต่เธอมองไม่เห็นหน้า เขาเล่นเพลงเดิมซ้ำๆ เพลงนั้นคือ Moonlight Sonata คุณคือใครคะ
เราเคยรู้จักกันมาก่อน นานแล้ว
รู้จักที่ไหนหรอคะ
ที่ที่เธอเคยได้ยินเสียงร้อง แล้วก็กลัว
ห้องเบอร์ 6 เช้าวันรุ่งขึ้น แก้มตื่นขึ้นด้วยน้ำตา และหัวใจแน่นเหมือนมีอะไรบางอย่างขาดหาย เธอเดินไปเปิดกล่องไม้เก่าๆ ที่เคยเก็บของตอนย้ายบ้าน ในนั้นเธอเจอรูปถ่ายเก่าใบหนึ่ง เป็นภาพเธอสมัยเด็กกำลังยิ้มอยู่ข้างชายหนุ่มคนหนึ่งที่เธอไม่รู้จัก แต่บนหลังภาพมีตัวหนังสือเขียนไว้ด้วยลายมือ จำไม่ได้ไม่เป็นไร แค่ยังยิ้มได้พี่ก็พอแล้ว ปอ ปอ
แค่เธอปลอดภัย ทุกอย่างก็คุ้มค่าแล้ว
ในอีกมุมหนึ่งของโลก ด้านหลังของกระจกเงา ปุ่นยังคงนั่งอยู่ที่เปียโนในห้องมืดๆเดิม ไม่มีเงาใดเคลื่อนไหว ไม่มีเสียงกรีด ไม่มีเงาดำ ไม่มีความโกรธ มีเพียงเสียงเปียโนเงียบๆ
เสียงกรีดของพี่กลายเป็นโน้ตเพลงของใครบางคนแล้วสินะ
ไม่มีใครรู้ว่าชายคนนั้นคือใคร ไม่มีใครจำได้ว่าเคยมีใครชื่อปุ่น แต่ในคืนที่จันทร์เต็มดวง ถ้าใครกล้าเปิดประตูห้องเบอร์ 6 บางทีอาจได้ยินเสียงเปียโนท่อนหนึ่งดังออกมา ไม่ใช่เสียงกรีด ไม่ใช่เสียงร้อง แต่คือเสียงของคนที่รักใครบางคน จนยอมให้เธอลืมเขา ถึงฉันจะจำพี่ไม่ได้ แต่หัวใจฉันรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่เพลงนั้นดังขึ้น บางความรักไม่ได้จบลงที่การอยู่ด้วยกัน แต่จบลงที่การได้เห็นคนที่เรารัก ยิ้มได้ แม้ไม่มีเราอยู่ข้างๆอีกแล้ว